สวัสดีท่านผู้ชมครับการเมืองกับโควิดมาอีกแล้วครับกรณีนายกรัฐมนตรีแถลงเมื่อวันก่อนโอ้โหทุกคนรอฟังมาตรการที่ยกระดับของศบค
ค่ะ
ของทางรัฐบาลด้วยหลังจากโควิดก็ถือว่ากระจายกันมากขึ้น ปรากฏว่าอย่างที่ทราบกันนะฮะถ้อยทีแถลงของนายกรัฐมนตรีถูกวิจารณ์เยอะ
อืม
ตอนนี้เขาเรียกว่าได้ทีขี่แพะไล่เลย
ค่ะ
ฝ่ายค้านคนอื่นๆที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลในการบริหารจัดการสถานการณ์โควิดรวมถึงเรื่องอื่นๆนี่ออกมาถล่มเละเลยนะครับรวมถึงทางฝั่งที่คอยปกป้องนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ออกมาชี้แจงกันเยอะพอสมควรด้วยยังเป็นประเด็นร้อนๆทางการเมืองในวันนี้ครับ
ไม่ว่าจะสปุตสปุตนิกวีแอดไฟแอนด์แอนด์คัฟเวอร์แอนด์คับแอดไฟ
ถ้าไม่พร้อมผู้นำไม่ควรจะออกมาพูดไม่ไม่ควรจะออกมาสื่อสาร
แคซิโนไบโอโลจิก
ถ้าไม่มีข้อมูลที่เพียงพอ ถ้าไม่มีแนวทางที่ชัดเจนไม่พูดดีกว่า ล้มเหลวอย่างแรงแล้วก็ไม่ใช่การสื่อสารเพื่อคลี่คลายวิกฤตน่ะมันเป็นการสื่อสารที่เพิ่มวิกฤตเข้าไปอีก
คนที่จะต้องออกมารับผิดชอบคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เอาเรื่องของความตั้งใจของนายกดีกว่าไหมที่จะทำให้ประชาชนและประเทศเนี่ยรัฐมนตรีคนอื่นเนี่ยที่ผ่านมาเคยออกมายืนเคียงข้างประชาชนเท่ากับนายกไหม
ไม่ว่าจะสปุตสปุตนิกวี คอนเมดิเซีย แอดไฟแอนด์แอนด์คัฟเวอร์แอนด์คับแอดไฟแอนด์โควิดแอนด์แคสิโนไบโอโลจิกชิโนฟาร์มโควัคซีน บารัตไบโอเทค ไบโอเทคหรือไฟเซอร์ นะ ติดต่อไปแล้วขึ้นอยู่กับว่าเขาจะขายหรือไม่ขาย
แต่ว่าถ้าเขียนแล้วอ่านได้ขนาดนี้เนี่ย มันไม่ควรที่จะอ่านให้อับอายขายขี้หน้า ผู้คน หรือว่าความเป็นนักพูดอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็ควรจะหลีกเลี่ยงที่จะอ่าน และก็อธิบายคร่าวๆและให้ผู้ชำนาญการคนเป็นแพทย์เขามาพูดตามยี่ห้อต่างๆของวัคซีน ก็จะได้ไม่รู้สึกนะครับเป็นที่ขำขันถามว่าเมื่อวานนี้มีอะไรที่เป็นประโยชน์บ้าง นอกจากศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า ถ้าอ่านได้ขนาดนี้ ไม่ควรที่จะมาอ่านให้อับอายขายขี้หน้าผู้คนเขาทุกคำเนี่ยครับที่นายกพูดเมื่อวานนี้ ล้วนแต่เนี่ยนะครับชี้เข้าหน้าตัวเองทั้งนั้น
อืมจริงๆพยายามมองด้วยความเข้าใจนะฮะ
ครับ
เกี่ยวกับความพยายามที่จะสื่อสารกับคนน่ะจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคือถ้าเป็นคนอย่างนี้นะ ไปตรวจสอบจากทางผู้สื่อข่าวที่ตามมาตั้งแต่ยุคเป็นทหารน่ะ
ครับ
คือเป็นคนเสพข้อมูลเยอะ
อืม
นายกอะ เป็นคนเสพข้อมูลแล้วก็เหมือนกับแต่พูดเร็ว
ครับ
พูดเร็วก็ไม่ไม่อยากจะรอแบบพวกสรุปทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ยนะฮะอ่ะก็ถือว่า มีความพยายามเพียงแต่ว่าสิ่งที่สื่อสารออกมา คนก็วิจารณ์กันว่าเอ้ยภาวะแบบนี้จริงๆคนอยากจะรู้โดยเฉพาะเรื่องความมั่นใจ
อืม
มันมีหลายคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ ชัดๆเช่นโรงพยาบาลสนามการดูแลการคัดแยกคนการจะกดจำนวนกราฟที่มันสูงเนี่ยให้มันลดลงหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของความปลอดภัยในวัคซีนการเข้าถึงวัคซีนคือหลายเรื่องที่อยากจะฟังจากผู้นำแต่พอดีจังหวะการแถลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เลยนำมาซึ่งการวิจารณ์เมื่อกี้ได้ยินคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชก็โอ้โหวิจารณ์แหลกเลยนะฮะบอกอับอายขายหน้าผู้คนน่ะ โดยเฉพาะช่วงที่เอ่ยชื่อวัคซีนภาษาอังกฤษนะครับคือนายกก็ไม่ได้พูดอะไรที่เป็นประโยชน์นะฮะทำให้มีโซเชียลมีเดียเอาไปทำแล้วเกิดเป็นภาพตลกขำขันออกมา ส่วนที่นายกรัฐมนตรีบอกไทยต้องชนะเนี่ยคุณจตุพรมองกลับกันบอกทุกวันนี้มันไม่ชนะสิมันมีแต่หายนะ เหมือนต้องการบอกว่าคนไทยก็อยู่ตามยถากรรมตัวใครตัวมันนะครับแล้วก็โจมตีนายกว่าไม่ได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดของประชาชนก็แน่นอนฮะเพราะคุณจตุพรก็ประกาศขับไล่พลเอกประยุทธ์อยู่ตลอดเวลาสำหรับการเคลื่อนไหวในครั้งนี้นะครับก็คงจะชมยาก นอกจากนี้ก็ตอบโต้องครักษ์พิทักษ์นายกครับอย่างอดีตคนรู้ใจอดีตพรรคพวกเพื่อนฝูง คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ที่ ระบบอีสานมาขอให้คุณจตุพรเนี่ยเลิกชุมนุมแล้วก็ไปตรวจร่างกายกักตัว เพราะถ้าไม่เจอเชื้อโควิดอาจจะเจอเชื้ออื่นเช่นพิษสุนัขบ้า คุณจตุพรก็ตอบโต้สิครับแหม จะปล่อยให้ใครมาด่าแบบนี้ บอกใครกันแน่ที่เที่ยวไล่งับคนอื่น จึงเป็นความเฮงซวยทั้งนายและขี้ข้าแสดงถึงความโง่ต้องการเฉลี่ยแบบทุเรศไม่ฟังข้อความให้ครบถ้วนเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อว่าว่าลิ้นสองแฉกอะ
อืม
คนแบบเนี้ยเขาเรียกดวงกินนายครับอยู่กับใครก็ ชิปหมดนะครับ
เคยพูดบนเวทีด้วยไอ้ประโยคเนี้ย
<laughs> ก็ยกถึงคุณทักษิณไงตอนนั้นนะ
อ่า
คุณทักษิณก็ตัวคุณยิ่งลักษณ์ก็โดน
ครับ
เดี๋ยวดีแล้วไม่ต้องไล่พลเอกประยุทธ์หรอกพลเอกประยุทธ์มี แลมโบ้อีสานมาอยู่ด้วยเดี๋ยวก็อันนี้ก็พูดบนเวทีนะฮะดูเดือดกันไปฝั่งพรรคเพื่อไทยฮะโฆษกพรรคก็โจมตีกรณีการแถลงข่าวเช่นเดียวกัน บอกการแถลงยังเลื่อนลอยไม่มีแก่นไม่มีสาระความชัดเจนก็ไม่มี คือปัญหาตอนนี้นะฮะทางพรรคเพื่อไทยมองว่าไม่ใช่แค่การฉีดวัคซีนแต่ปัญหาคือคนกลัวที่จะฉีดครับโดยเฉพาะเรื่องของแอสตราเซเนกา
อืม
แอสตราเซเนกาต่างประเทศนี่เดนมาร์กก็ยกเลิก
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วล่าสุดก็มีทางออสเตรเลียเหมือนกัน ทางเพื่อไทยก็เลยมองบอกว่าเนี่ยความผิดพลาดรัฐบาลคือเชื่อว่าตัวเองทำเต็มที่และดีที่สุดแต่ วัคซีนก็น้อยและช้าและยังได้ของไม่ดีอีกด้วยฮะ โฆษกพรรคเพื่อไทยใช้คำนี้ฮะขยะของเขาคือสมบัติของเรา ก็แรงนะ
แรง
นี่กำลังวิจารณ์เรื่องของวัคซีน แน่นอนครับ ล่าสุดเนี่ยมีหญิงชาวออสเตรเลียวัย สี่สิบแปด ปี เสียชีวิตจากเหตุลิ่มเลือดอุดตัน และเป็นผลข้างเคียงจากการใช้วัคซีนแอสตราเซเนกานะฮะแต่ที่แถลงออกมาก็ต้องดูให้ครบถ้วน เขามีโรคประจำตัวด้วยก็คือเบาหวานนะครับและเป็นรายที่สามของออสเตรเลียที่มีอาการลิ่มเลือดอุดตัน ฉีดไปแล้วเนี่ย แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน โดส สามรายมีปัญหาเพราะฉะนั้นทางออสเตรเลียบอกว่า ก็เลยใช้วิธียังใช้อยู่แต่จำกัดคนอายุต่ำกว่าห้าสิบให้เลี่ยง ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ แปดแสนห้า แปดหมื่นห้าพัน โดสเนี่ยแล้วมีปัญหาสามรายก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าตัวเลขยังกดต่ำอยู่นะครับ แต่เรื่องนี้ทางองค์การอนามัยโลกนะฮะประจำภูมิภาคยุโรปออกมายืนยันว่าแอสตราเซเนกามีประโยชน์มากกว่าอันตรายครับ ปัจจุบันทั่วโลกมีคนฉีดแอสตราแล้วเนี่ยกว่าสองร้อยล้านคนและมีส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ติดเกิดภาวะเลือดแข็งตัว ซึ่งพบได้ยากนะนี่ก็เป็นการแถลงย้ำจากทางองค์การอนามัยโลกครับ ความเคลื่อนไหวของกลุ่มไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์กันบ้างอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขนะเป็นแถลงการของพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย แกก็พูดถึงเรื่องผลกระทบทางเศรษฐกิจครับบอกการประกาศหยุดกิจกรรมต่างๆมันไม่ได้ช่วยหรอกเพราะคนตกงานปีหกสามเนี่ยสูงกว่าสี่ล้านคนและจะมีมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลควรทำก็คือต้องเร่งตรวจเชิงรุกครับโดยที่ให้คนเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะ กระจายงบประมาณให้โรงพยาบาลต่างๆอย่างเร่งด่วน มีแผนจัดหาและกระจายวัคซีนใหม่ให้ได้หนึ่งร้อยล้านโดสเป็นอย่างต่ำแล้วก็เรียกร้องนายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่าให้แถลงไทม์ไลน์ให้ประชาชนทราบอย่างชัดเจน ว่าอีกกี่วันกี่ปีกี่เดือนเนี่ยคนจะได้วัคซีนกันครบกันทั่วทั่วด้วย และไทยนั้นจะเดินหน้าเปิดประเทศได้เมื่อไหร่คือก็เน้นย้ำเรื่องวิธีการมากกว่าเรื่องของการไปจำกัด การเคลื่อนไหวนะฮะแล้วก็กระทบกับเศรษฐกิจนั่นเองครับนี่คือฝั่งที่ โจมตีท่านนายกรัฐมนตรีมาดูฝั่งรัฐบาลกันบ้างเริ่มจากโฆษกรัฐบาลฮะคุณอนุชาบุรพชัยศรีนะฮะยืนยันว่าการแถลงของนายกเนี่ย มีเจตนาที่ดีมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นนายกพยายามจะลงทุกรายละเอียดทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับขอให้มองเจตนามากกว่าวิธีการที่นำเสนอครับเพราะหลักๆแล้วเนี่ยจะมีทีมโฆษกสบคเป็นผู้ที่ชี้แจงรายละเอียดอยู่แล้วแต่ท่านเองก็อยากจะชี้แจงให้กับประชาชนด้วยตัวเองเหมือนกันเป็นการสื่อสารระหว่างผู้นำประเทศกับประชาชน ข้อมูลที่นายกใช้แถลงข่าวมีคนก็ไป ไปต่อว่าว่าทำไมไม่เตรียมข้อมูลดีๆให้ ทางโฆษกรัฐบาลบอกครับนายกเนี่ยบันทึกเองทั้งหมดนะในสิ่งที่ต้องการจะพูดกับประชาชนนะฮะแต่ท่านโฆษกก็เลี่ยงจะตอบคำถามว่าแล้วทำไมท่านนายกอ่านชื่อวัคซีนผิด ก็ยืนยันว่านายกตัดสินใจถูกต้องแล้วเรื่องของวัคซีนนะครับคือไม่ได้ไม่ตอบเรื่องชื่อวัคซีนหรอกแต่ว่ายืนยันว่าการนำวัคซีนทั้งสองตัวที่เข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและยังไม่ได้ปิดช่องทางนะครับวัคซีนตัวอื่นที่ นำเข้ามาได้แต่ว่าต้องผ่านอย.นั่นเองครับ อ่ะไปดูคุณศิระเจนจาคะกันบ้างครับแน่นอนคนนี้ก็องครักษ์พิทักษ์นายกมาตลอดนะฮะ
อืม
คุณศิระออกมาปกป้องว่านายกเป็นเพียงผู้บริหารภาพรวมประเทศ คนรับผิดชอบโดยตรงคือใครก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุขในพรรคร่วมรัฐบาลนะ แต่คุณศิระวิจารณ์อย่างนี้คุณอนุทินเนี่ยมัวแต่เอาเวลาไปต้อนรับสสที่ไปฉีดวัคซีนโควิด แทนที่จะมาดูแลมาแถลงด้วยตัวเอง ภาพการแถลงข่าวที่นายกออกมาไม่ดีเนี่ยเป็นผลมาจากการสื่อสารที่ผิดพลาดระหว่างนายกกับทางกระทรวงสาธารณสุขครับทั้งๆที่เป็นเรื่องเร่งด่วน คุณศิระบอกการแถลงเรื่องเร่งด่วนมันก็ต้องมีข้อผิดพลาดบ้างอยากให้มองเรื่องความตั้งใจนะครับ นักข่าวก็เลยถามแล้วคุณศิระครับคุณจะอาสามาเป็นกุญซือการสื่อสารให้กับนายกไหม <laughs> บางคนบอกดีนะที่ปฏิเสธเพราะถ้าไม่ปฏิเสธนะอาจจะแย่กว่านี้ <laughs> อันนี้แซวกันไปฟังดูฮะ
คือมัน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 เร่งด่วนนะเนาะเร่งด่วนแล้วก็ต้องมีอะไรผิดพลาดเนาะนะเอาเอาเรื่องของความตั้งใจของนายกดีกว่าไหม ที่จะทำให้ให้กับประชาชนและประเทศเนี่ยรัฐมนตรีคนอื่นเนี่ยขณะที่มีหน้าที่โดยตรงอ่ะที่ผ่านมาเคยออกมายืนเคียงข้างประชาชนเท่ากับนายกไหมนายกไม่เคยถอยแม้แต่วันเดียวเลยเนาะใช่ไหม ออกมาแก้ไขทุกวันท่านอนุทินเนี่ยเพิ่งเพิ่งมาเมื่อวานนี้นะแล้วมันมีหนำซ้ำเนี่ย แทนที่จะไปให้ข้อมูลท่านนายกที่ทำเนียบก่อนแต่ท่านกลับมาต้อนรับสสที่มาฉีดวัคซีน
แล้วก็โจมตีสสก้าวไกลนะฮะที่ออกมาโจมตีนายกรัฐมนตรีบอกถ้าไม่ได้ช่วยอะไรก็อย่าเอาเท้ามาราน้ำนะฮะไปดูนักวิชาการด้านสื่อสารการเมืองกันซะหน่อยอาจารย์นันทนานันทวโรภาส
คนฉบับนี้เนี่ย
ก็มองอย่างนี้ฮะบอกว่า
ได้ผ่านการวิจัย
ครั้งนี้การแถลงของนายกนะพูดเกินความจำเป็น
เรียบร้อยก็จะต้องมีการสอบปกป้อง
แถลงยาวและไม่ตรงประเด็นด้วยนะจริงๆรายละเอียดปลีกย่อย
นะคะการสอบปกป้องก็จะมีคณะกรรมการสองท่าน
ต้องให้ทีมโฆษกเป็นผู้ทำหน้าที่ครับ
นะในการที่จะ ให้
ก็เลยถือว่าการ
เนี่ยมา
สื่อสารของนายกเนี่ยล้มเหลวและเป็นการสื่อสารที่เพิ่ม
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการสอบถาม
วิกฤตเข้าไปอีกนะครับ
ซักถาม แล้วก็ตัวมาริโอเองนั้นก็
ไปฟังฮะ
ซึ่งถ้าผู้นำออกมาสื่อสารในภาวะวิกฤตแล้วกลายเป็นเรื่องตลกเนี่ย อันนี้คือความเสียหายของผู้แถลงหรือความเสียหายของรัฐบาลแล้ว พูดเหมือนพูดไปเรื่อยๆ ไม่มีประเด็น ไม่มีจุดมุ่งหมายชัดเจน อันนี้ไม่ใช่การสื่อสารในภาวะวิกฤตนะคะ แต่เป็นการสื่อสารที่เพิ่มวิกฤตให้กับภาวะวิกฤตอีกทีหนึ่งค่ะ ท่านนายกควรจะแถลงในสิ่งที่สำคัญจริงๆ เพราะว่าฟังแถลงการจากผู้นำ ฟังการสื่อสารของผู้นำแล้วเนี่ย มันไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
มาตรการต่างๆ
จริงๆถือว่าเป็นเรื่องที่ต่างประเทศเขาให้ความสำคัญมากนะทุกคำพูดทุกสปีดที่ออกมา
อืม
ต้องร่างตรวจแล้วตรวจอีกแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่ใส่สีไหนจะแบบโหจะจูงใจคนได้เขาแบบวิเคราะห์ในเชิงจิตวิทยาหมดเลยเรื่องการสร้างความมั่นใจ ส่วนทีมงานของสบคครับอย่างคุณก้อยกลอยตาณถลางนี่แกก็เป็นทีมงานของหมอทวีสินน่ะพี่ก้อยก็เขียน เขาเรียกว่า ลง เฟซบุ๊ก ให้ให้ดูว่าวันนั้นอ่ะมันค่อนข้างวุ่นวายฮะสบคชุดใหญ่ประชุมก็ต้องเตรียมข้อมูลกันสำหรับการแถลงข่าวของทีมสบคด้วยทำงานแข่งกับเวลาต้องแถลงทันทีที่เสร็จการประชุมนะครับที่ประชุมไม่ได้พูดถึงเคอร์ฟิวเลยฮะ พูดเน้นการลดการเคลื่อนย้ายแต่หลังจากที่มีข่าวว่าจะประกาศเคอร์ฟิวคือนักข่าวบางคนลงข้อความล่วงหน้าไปแล้วว่าจะเคอร์ฟิวแกก็ต้องยกให้ท่านนายกดูว่า ไม่เคอร์ฟิวนะคือเขียนใส่บอร์ด
อ่า
เนี่ยจังหวะที่มันคือธรรมดาเราอ่านข่าวเดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันความสดเนี่ยมันอาจจะมีจุดที่แบบทำให้มันไม่ smooth อ่ะ
ครับ
มันไม่ไหลลื่นนะฮะนี่ก็เป็นการชี้แจงจากทีมสบคนะครับก็บอกว่าขั้นตอนการแถลงข่าวเป็นไปอย่างเร่งรีบก็เลยมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นบ้างครับอ่ะเดี๋ยวไปดูความคืบหน้าของบรรดาแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะที่ตอนนี้ ที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของการอดอาหาร
อืม
จนกระทั่งหลายๆคนแบบใช้วิธีเขียนจดหมายแล้วก็ขอให้ยกยุติการอดอาหารแม้กระทั่งพระพยอมกัลยาโนครับท่านก็ออกมาบิณฑบาตในเรื่องนี้ด้วยครับ
อาตมาจะขอบิณฑบาตชีวิตคุณเพนกวินและคุณลุงเนี่ย เพื่อเอาชีวิตไว้ดูการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่คุณทำไปบ้างอะไรคนอื่นทำบ้าง <coughs> คุณน่าจะได้อยู่ดูนะฟ้าหลังฝน ถ้าเกิดเสียชีวิตไปเสียตอนนี้เนี่ย แม่ก็ ถึงแม่จะเห็นด้วยอุดมการณ์แต่เชื่อว่าหัวใจแม่ลึกๆไม่อยากให้ลูกจากไปในตอนนี้แน่นอนถึงคุณจะ ตายไปสมมตินะ เชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยก็คงจะไม่ได้รุ่งโรจน์โชติช่วงอาตมาจะขอบิณฑบาตชีวิตคุณเพนกวิน
พระอาจารย์พยอมก็บอกแบบนี้นะการอดอาหารประท้วงต่อเนื่องของเพนกวินเนี่ยหากเลิกอดวันนี้ก็ไม่ถือว่าจะเสียอุดมการณ์อะไรเพราะได้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในระบอบยุติธรรมตามที่ต้องการอยากจะแสดงออกมาแล้วนะหลวงพ่อท่านก็เลยขอบิณฑบาตชีวิตครับให้ทั้งสองคนกลับมากินอาหารให้มีชีวิตอยู่ถ้าเกิดในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการเมืองก็จะได้ดูได้เห็นนะครับ เมื่อวานนี้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพคณะราษฎรยังจัดกิจกรรมยืนหยุดขังอยู่เช่นเดิมครับก็ยังคงมีคนไปร่วมนะฮะเพื่อที่จะเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำราษฎรที่ถูกคุมขังด้วยมีทั้งมวลชนครอบครัวและคนอื่นๆนั้นเข้าร่วมนะฮะ อย่างคุณสุริรัตน์แม่ของเพนกวินเนี่ยบอกอยากจะส่งกำลังใจให้กับลูกและแกนนำทุกคนร่างกายตอนนี้ล่าสุดก็คือทราบมาว่าน้ำหนักลดไป ยี่สิบ กิโลกรัมและมีอาการวูบจากภาวะน้ำตาลตกนะฮะแต่ทราบจากทนายว่ากำลังใจยังดีและตอนนี้ได้รับจดหมายจากมวลชนไปกว่า หนึ่งหมื่น ฉบับแล้วนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง